มาแล้วลูกหมู่เจ้ามาแล้ว เสด็จมาแล้ว คุณเดพัดลมอันนั้นสีชมพูนั่นเด
พัดลมเฮาดิ
นั่นแหละพัดลมเฮา
พัดลมเฮาดิ
เอามาพอไปก่อน คุณแม่สีชมพูนั่นแม่นหังเอาแปง โอ้เจ
มื้อนี้แล้วเฮาสิมานอนนำมัน ซุมื้อมันไปนอนนำเฮา มื้อนี้เฮาต้องมานอนนำมัน
ก็เนี่ยมัน
แน่นอนแท้
ในผู้ละลอกซ้ำอยู่ในคุก อยู่ในคุกกับผู้ละลอกได้ลอกน้อย
เว้ยบ่ได้
เดี๋ยวไปไว้รถก่อน
คุณไปนอนในปุกคุณ
ตากผ้าขนหนูจั่งใดวะ ตากเทิงรถก็บ่
บ่รู้มองตากแล้ว
เป็นตาแหมบ่หม้อง
อยู่ทางรถมันไม่แห้งดอกมันชื้น
ฝนสาดดอก สาดหม้องลานั่น
มีแต่สองอย่างอื่น
อืม บ่ได้ปิดหน้าต่างซ้ำ
หน้าต่างเพิ่นบ่ปิดเพิ่นบ่ให้ปิด
มันหมอนปังๆนะ
เปียกเบิดบ่บัดนี้
อะไรคะนี่
บ่เปียกดอกแต่ว่ามัน
อาบน้ำจักรอกคอก็บ่โลกคือเก่าเนาะรองพื้นยังเต็มอยู่เพีย
เอ้ามันถูบ่ออกติ
บ่ออกจ้า อันแนวคัดโตก็มีจ้า วันนี้น้องป๊อป
สวัสดีค่ะ
บาสโทรศัพท์เพิ่นเปลี่ยนสีใหม่แล้วตัวนี้
เปลี่ยนค่ะเพราะว่าอันเก่าอะไร ถ่ายคลิปบ่ได้ ก็เลยไม่ได้อัปเดตไงก็เลยไม่ไปไหนมาไหน
เออ
ว่าแต่อาบน้ำทีละ
เอาแล้วแล้วแต่ว่าเว้ากันอยู่ขี้ไคคอยมาให้หล่อน
นั่นล่ะตั้งแต่ใส่ทองมันบ่มีอันทุนใคร
ถูโลดถูเอาท้องนำ
ห้องบ่เขียวดอก
เอาสิไปเฮ็ดหยังก็ไปเถาะ
น้องฟิล์ม
เอาวางไว้เนาะเอาอันไม้แขวนอยู่ไสอยู่ในลังมีบ่
หลาวฟิล์มหน่อย
เอาคือมีชุดแดนเซอร์นั่น
สุดแต่พู้นเลย
อืม
ว่าสิเต้น
คือบ่ขึ้นไปเต้นบัดนี้
หือ
ขึ้นไปเต้นรถแล้ว เอายับเข้ามาดีลังมือพี่น้องลังบ่มีหยังเลยเพิ่น เพราะทุกอย่างมันอยู่ลังข่อยเบิด ลังมันบ่มีหยังเดะเพราะว่าทุกอย่างไปอยู่ลังข่อยเบิดบ่ว่าสิเป็นชุดหมอลำชุดอิหยังก็แล้วแต่อยู่หั้นเบิดชุดร้องเพลง
เอาไว้รถก่อน
สิไปไสนี่
เอาไว้รถ
ไป ฟ้าวไปฟ้าวมาได้ไปหาแนวกิน
ใส่
แม่เห็นหนูใส่ไป
ชุดน้ำเงินน่ะสวยมาก
ไอ้แคทไอ้แคทมันสูงกว่า
อิหยัง
ชุดใหม่ชุดที่พี่อมแอมส่งต่อให้
แอม ออมแอมเขาสูงเพราะเขาใส่ส้นสูง
น้องชูใจใส่สวย มันขับผิว
ออมแอมไม่สูงเท่าชูใจเด้ชูใจสูงกว่า
นางอาจจะสะโพกเล็กกว่าไง
เออ
หมายถึงความสูงน่ะบ่
มันก็เลยไม่โป๊
ความสูงน้องแคทถูกสูงกว่าออมแอมก็ไม่สูงเด้เขาใส่ส้นสูงคือ
ไม่สะโพกนางอาจจะน้อยกว่าก็เลยแบบใส่แล้วมันไม่โป๊ไงใส่แล้วมันพอดี
ก็นาง ผู้สาวกับสะโพกว่าท่านใหญ่ล่ะ
บ่มีดัง
อย่ามีถอมาสิเนี่ยเรื่อย
มันบ่ทันมีลูก
ตัดชุดมาสองชุดไม่มีชุดไหนที่ไม่แก้นะ เพราะสะโพกสี่สิบสอง
บ่
จนครูเอทักว่า ดากแบบนี้ใส่ชุดน้ำผู้ใดบ่ได้ดอกหนูซัก แม่กระดาษบุรีสู่ลูกอีกแล้ว วันนี้ก็ก็ต้องย่านฝนนะคะเพราะว่าหลังข้างไงมัน
ซุมนี้บ่ได้ย้านฝนได้อยู่นี่
ตกมาโลด
เนี่ย ตกมาเลย
ตกเลยค่ะบัดนี้ตกเลย
ว่าตะเรือตนว่าอยู่ข้างนอกเหรอ
ตายแล้ว แล้วกูเดะทีนี้
อยู่ผู้เดียวเลย เอาแม่อยู่เต็นท์ไหนข้างนอกเลยเหรอ
ข้างนอกเลย
แม่กุ้งเลายึดอุดมการณ์ว่า อยู่หม้องใดต้องอยู่หม้องหั้น อยู่ข้างเต็นท์ขนต้องอยู่ต้องข้างกับเต็นท์ขน
อืม อ่าอยู่ข้างเวทีซ้ายก็ต้องอยู่นั่น
แม่น ป๊าดครูไก่เลามีฮอดพรมพู้นน่ะ เมื่อคืนเลาคือบ่ปูเมื่อคืนคือบ่ปูพรมพี่
ก้มแบบลักชู ที่กินกาแฟมา ก็เลยไม่ค่อยอยาก อยากกินข้าวเหนียวแต่ว่าอย่างมันเป็ด
อ๋อแม่รู้แล้วยังไม่ตื่น
เท่านี้ก็เป็ดแล้ว น้องแมมไปไหนอ่ะ
มาอยู่นี่หนูขน
มันกับแม่นเหรอเนาะเอฟซีหลายก็ซื้อนั่นซื้อนี่มันบ่อึดอยู่บ่อึดกินเนาะ
โทรไหนกับว่าตีมัน เลยใจ เอ้ยโทรตอนไหนกับว่าโอ้มันเนาะ
อิ่มแล้ว
ลงกรุงเทพอะไรพี่เปา
ฮะ
ลงกรุงเทพยังไงได้กินแต่แนวแซ่บ
เนาะ เอฟ ซี ก็เอามาฝากว่าซั้น ล้นไม้ล้นมือว่าซั้น
ลงไปลงไปจะสิกินอีหยังเนี่ย
แม่น
มื้อหนึ่งกะ มื้อหนึ่งกะหมูกระทะมื้อหนึ่งกะตีหน่อย
ชุดน่ารักเนาะหนู
ป่ะเรา ชุดกุชชี่
พี่กูมากเลยนะกุชชงกุชชี่มีกงมิกกี้
ชุดแมวเนี่ย อ้นมันหนู
เออ อันนี้ก็
ไปเป่าผมให้มันแห้งบ่พิมพ์ไป
นุ่งฮอต
ยืมไดร์ไอ้โก้น่ะเป่า
อันนี้คุณแม่พี่อ่างเปา
นี่ค่ะ
มีบ่บ่มีก็บ่เป่า
โอ้ยนี่แบบ
อีโก้คือได้แนวใส่
เดี๋ยวไปย่างรอกัน อยู่นี่ก็ดีละไม่มูล่ะ
บ่หลายแซวๆอะเนาะ บ่มีหยังบ่มีหยังเป็นของตัวเองเดะ มีแต่พัดลมหั้นล่ะ บ่มีหยังเป็นของตัวเองจักอย่าง เอาพี่แบมไปใส่
ไปแล้วค่ะ
เอา เล่นบ่ได้ก็บ่ต้องเล่น
อิหยังเล่นบ่ได้
เน็ต
กินยังกะ
ฮะ
กินยังกะข้าเขียวเขียวห่าง
อืม คือกันนั่นล่ะ นั่นนี่อิหยังเนาะมัน มาคือแท้ เอาทางออกเขาอยู่ไสบัดนี้ พี่แบม
ใช่ค่ะ
ทางออกอยู่ไหนอ่ะ
ทางออกอยู่นี่ค่ะ ออกไปหน้าโบสถ์
ออกนี่บ่ได้อันวะ
อ๋อเขาปิดหมดแล้วเหรอ
ออกทางนี้ใกล้กว่า
เขาขังไปแล้วไหม
ทางนี้เขาปิดหมดแล้ว
เขาปิดหมดแล้ว
ออกมันได้ไม่ต้องออก
เออไป
เขามาโดดย้วยลงหน้าห้านนี่เป็น เขาโดดย้วยลงหน้าห้านนี่บ่ โดดย้วยลงหน้าห้านนี่บ่
ไปบ่ละค่ะ ตัวลงนี่ก็ได้
ได้เด้
ป่ะ มันจังบ่อ้อม กูตาย อันนี้งานฟรีคืองานบัตร
งานฟรีแต่เก็บบัตร
น่าจะฟรีแหละโอ้ยผู้ใดมาอ้อมศาสตร์อ้อม
โอ้มันสูง
หมู่บ้านไว้แถวโอ้ยโดดลงไปโลด
โอ้
บ่สูงดอกโดดซุมื้อก็ดอก
โอ้
จ่ายเงินโดดซุมื้อ
แม่น
แม่นแล้ว
ป๊าดผู้ใดคือเอาอั่น
เอาผู้เฒ่ามาโดด
เอาฮอดเอาฮอดเสาเอาอ้อมรั้วอ้อมหยังไว้แท้ ป๊าดเฮ็ดคักแท้
จองที่ไว้คือจั่งอั่น
จองที่ไว้คือจั่งสิมาเอาโฉนดที่ดินแท้พู้นน่ะ พู้นน่ะ มีมันนี่
อ้อมเป็นล็อกพร้อมนะ
เฮ็ดคักปานนี้คือสิบ่มีผู้ใดมาเอาของเราเด้เนาะนะ นี่แม่เบิ่งนี่แม่อ้อมไว้นี่แม่ ไฟตัวนี้คือเสียบตา เอออ้อมไว้เป็นว่ามันเอาอ้อมเอาโฉนด
ไงทีมไลฟ์บ่าวผู้ไทยสตูดิโอคือเก่า บ่าวผู้ไทยใจเกินร้อย
สัญญาณเน็ตคือบ่มีว่ะ มื้อนี้ True มาติดเน็ตให้เราบ่
สวมโอที ชีวิตโปโล คนอาจสิกั้น เออ กั้นแล้วล่ะ
วันนี้ทีม
พอดีล่ะ
วันนี้ True มีไหมอ่ะ แต่ว่าลินอยู่นะนิดนิด
ครับ ชื่อดอกแก๊บไง
อิหยัง
พระเอกใหญ่เป็นตาย้าน
อ๋อแก็บเอามายิงติเอาเอาแต่งหมอลำขึ้นฮ้านแล้วบัดนี้แต่งแต่งแต่ง
ยังหาซื้อ ครับ
ว่ากินอันนั้นชาเขียวแล้วอิ่มเลยว่าบ่อยากกินหยังเลยหิวบ่หิวเลย
กินส้ม อยากกินส้ม ส้มเพิ่งลง
แล้วไงข้างบน เพื่อเพื่อแม่เพื่อเพื่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้อิหยังกิน
โอ้ยเขาสิงสันซะโอ้ยฉันไม่กินก๋วยเตี๋ยว
บ่าวผู้ไทยผู้ถอกอ่ะพี่น้องหาแนวกินกันเด้อ ว่าสิได้หยังกินล่ะ เอ๊ะเอ๊ะอิหยังกัด เอ๊ะแมงเอ้ยมดแดง กัดปวดแท้
ดาวแม่มด
เฮ็ดกันล่ะครับ
แนวกินหลายแรง
ไปดีบ่ไปยังเบิ่งเลาะเบิ่งก่อนว่าสิได้หยัง ทานอีท
ตลาดเขาจะปิด
อ๋อ
ยังครับผมว่า
เอาคือเสียงสอง
<laughs>
<laughs>
เอาแม่ดิ
คุณเด้
แม่ซื้อหนัง มื้อนี้กินเต็มที่โลดห้องน้ำอยู่ใกล้
ห้องน้ำไหลดีพร้อม
แม่น
เตานี่เด้หอยนางรม
กินเต็มที่เลยมื้อนี้
โอ้ยกินแล้วมาหันนี่เข้าห้องน้ำอยู่บ่เซา
กินเต็มที่เลยมื้อนี้
ฉันบ่เข้าห้องน้ำเลย
ซ้ำห้องน้ำอยู่หลังร้าน
ก๋วยเตี๋ยวเรือไหมล่ะ
ไกลแล้วมันเลยบ่อยากเข้า ห้องน้ำอยู่ไกลมันก็เริ่มมีอาการ
เตี๋ยวเรือไหมล่ะ
มันอยากแล่นไกลไกล
อยากแล่นกึ่ม
หาหม้องแล่นบ่ได้
เพียงละฟิล์มคือควันออกปากสั่น
คนออกปาก
อันมื้ออื่นบั้งไฟผมบ่จุด แต่ว่า
มัน
กลายเป็นโสดมาหลายปี
เห็นปลาหมึกแล้วเบียร์
แต่วันนี้
ในร้านเก่าไหม แคท
เศร้า
โอ้ยบอสโจก็อยู่นี่ตอนนี้ เราเจอยอดยำแล้วครับ